แท็กคือพี่กับทากะ
เจอกันตกนะ
พี่มาหน่อยได้ส่งแล้ว
ผมข้อมูลพี่แจ็คนะ
พี่ฟังผมก่อนพี่บนเขาโดนตำรวจไล่นะครับแท็ก
ไปดิไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไม่ต้องเล่นหน้าบ้านแล้วขึ้นเลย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 
อยู่เขาฮอแท็กอยู่
ไหน
ดีจีกำลังลงตามดีจีพี่
เจอ
เขาเลยตอนนี้
ก้าวโรบินอยู่ค่ายทหาร
ไอ้ชักกี้ไปไหนอ่ะ
ค่ายทหารค่ายทหาร
มาแล้วครับมาแล้ว
ลุงกำลังหารถ
พาฮออยู่เมื่อกี้ฮอไม่รู้โดนอะไร
ปั๊มดีจีเลยพี่พี่ตะการลงทำปั๊มดีจีแล้วมาช่วยพี่ตะการหน่อยพี่
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกลุ่มใหญ่กำลังไป
โดนหน้าบ้านมันเพื่อโดนหน้าบ้านนะ
เออปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยเลยกูบอกให้มาแล้ว
เมื่อกี้บอกให้มาไม่มา
ไม่ฟังไงสัตว์
มันมีตัวตกรถนานแล้วครับลุง
เป็นมันปะเนี่ย
เนิร์กตามหลังพี่มาเนิร์ก
ทากะมึงโดนอะไรมึงโดนอะไร
โดนไล่อยู่ครับลุง
อ๋อมึงอุ้มอยู่ใช่ไหม
เพิ่งห่อจากหน้าบ้าน
สุสานแล้วนะพี่พี่ตะการจะถึงสุสานแล้วนะ
สุสานแล้วควันขึ้นนะควันขึ้นนะ
ไม่ตอนนี้นะใครอุ้มอยู่บ้างแล้วยังไม่เกมอ่ะมีใครอุ้มอยู่บ้าง
แจ็คหนึ่ง
อยู่ครับสุสาน
มาช่วยพี่ตะการหน่อยพี่
กำลังไปกำลังไป กลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านให้หมดเลยกลับมากลับมา ปวดมันพอ
สองในสองน่าจะรอดถึงบ้านพี่
เทสสองพี่ไอ้สุสาน
ผมรอดแล้วนะเมื่อกี้โดน
นี่มึงไปโดนได้ไงเอ็ก
ตรงที่
อุ้มครับแล้วก็โดนครับโดนหลุด
ทำมาเกมแล้วเพื่อเรารอดหนึ่งนะ เราเทศตบที่บ้านนะพี่เทสสอง
เป็นไข่วะ
พี่เด็ก
แม่เล่นคันดำคันเดิมอยู่ในกลุ่มเราเนี่ยเห็นปะ
มาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อย
เราไม่มีคนอยู่มาช่วยหน่อย
มากลับบ้านมากลับบ้านมา
ช่วยบ้านหน่อย
แล้วจะถึงแล้ว
มาบ้านแล้วครับมาบ้านแล้วยานปั๊ม ยานแบบไหนพี่ยานมันคันไหน
ใครแม่งขับ
มันอาจจะสวนมา
อะไรแปลกจังวะ
มีเพื่อนเข้าบ้านคันนึงเข้าบ้านคันนึง
ชนได้เลยชนได้เลยมึงชนตำรวจดิมึงชนตำรวจดิ
ไปเลย
ชนไปดิชนมาชนมาชนมามาชนเร็ว เอาไปเลยเอาเฮียพี่เปากดยากันเนเซอร์รอเลยกดยากันเนเซอร์เล่นตำรวจเล่นตำรวจ
เหยียบเหยียบเพื่อนเหยียบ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 อยู่ใจเย็น
เดี๋ยว
ตำรวจ
เฮียมันหลุด
ตำรวจ
แย่งศพแย่งศพก่อนแย่งศพก่อนมันชุบ
แล้วใครไล่ฆ่าต่อไล่ฆ่าต่อเอาตำรวจต่อเอาตำรวจต่อ
ตำรวจที่ต้องลง
โอเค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 เอาตำรวจเอาตำรวจ
พี่อย่าลุมนะอย่าลุมนะอย่าลุมนะมันตัวเดียวตำรวจอ่ะ
สวยเธอ
สวยสวย
เฮ้ยยิงตำรวจนะยิงหน่อย
ถอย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 
ไม่ซ้ำก็ได้พี่โทษ ผมชุบลุงแล้วชุบลุงแล้ว
ตายไปเธอไม่ตาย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 ดูพวกเราดิพี่พวกเรามีคนตายไหม
ใส่หน้ากากให้หมดเลย
เนิร์กชุบใครเนิร์ก
ชุบลุงแล้วนะชุบลุงแล้ว
ไอพี่มันต่อเนื่องไม่ต้องใส่พี่ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องต่อเนื่องเขาจะในบ้าน
สวยสวยมาติน
มันกูบอกมึงว่าปล่อยไว้เนิร์กมึงจะเล่นทำเหี้ยอะไรหลายสัตว์
ดันออกไปเล่น เอาไปเล่นเอาไปเล่นดิ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ยิงแล้วยิงแล้วตีทำไมอ่ะ
เอาดิ
ไม่ต่อเนื่องหน่อย ช่วยเพื่อนข้างหลังหน่อย
อุ้ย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 
เฮ้ยใครมียากันเซอร์บ้างอ่ะใครมียาบ้างใครมียากันเซอร์บ้างเอาให้กูหน่อยดิ
ลงเลขอะไรลงเลขอะไร
941 941 เอา แล้วจะตีทำเหี้ยอะไรกะไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไร
ตำรวจน่าจะตายแล้วเห็นล้มแล้ว
อยู่ขวาอีกอ่ะมึงเอาปืนยิงมันดิ
ตายไหมครับลุง
ไม่ตาย เอายามาดิ941เอายามาดิ941
เออยังไง เอาดิเอาดิมาจับคุณเอาดิ
มาจับดิมาจับดิไปมาดิ
มาดิมาดิ
ยิงไปลงเลย
ยิงดิยิงดิ
มามาดิมาจับดิมา
ห่อเข้าไปในบ้านเลยถ้ามันบุกมาห่อแม่งไปเลย ไล่ยิงไปเรื่อยๆมึงเตรียมปืนไว้คนนึงมึงเตรียมปืนไว้ดิ
มาจับดิมาจับดิ
มันจะส่งขึ้นรถ เอารถไปดักหน้าหน่อยเอารถไปดักหน้าหน่อย ไล่ไปหมดเลย ดักหน้าไว้ไปดักหน้าไว้เอารถไปดักหน้าสิ
ดักรถหน้าดักข้างหน้าหน่อยแม่ผมเดิน
ชิโร่ชิโร่เอารถ
จะลงทำเหี้ยอะไร
กลับเลยไป reset ไป reset กลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้สุดดันไปแล้วดันให้สุดเลย
มันหนีหมดแล้ว
ตำรวจยอมก็คือต้องปล่อย ไม่ต้องตกลงก็ได้นะข้อตกลงที่อะไรเนี่ย
แล้วตกลงเหี้ยอะไรล่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรหลายสัตว์แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
ผมบอกว่าผมยอมแล้ว
เอายอมมึงก็ไปดิสัตว์
ก็ผม
ก็ตกลงเหี้ยอะไรสัตว์ที่มึงหลับตาบอกเอาพวกกูไอ้เหี้ยทีนี้มายอม
ไปไปไปกลับไปกลับไป ชุบช่วยชุบชุบดิชุบดิชุบดิ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอเคโอเคโอเค ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตามยัง
เอาไอ้เหี้ยไปส่งกูหน่อยดิ
ครับลุง
หวยถ้าพวกมึงจะรับหลังมึงก็รับไปสัตว์
เกม
ไปฝั่งนู้นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนใครโดนไล่เปล่า
เกมพี่เพื่อนโดนลังเกมเพื่อนโดนลังเกม
พี่ผม
เกมเกม
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟอยู่
เต็มเลยนะบ้าน
สองนี่พวกมันนะเว้ย
รัวมารัวดิมารัวดิ
ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะอย่าพูดเอาดีเข้าตัวเองไอ้สัตว์พวกมึงอ่ะอย่าพูดเอาดีเข้าตัวเองไอ้เหี้ย
วาร์ปเลยเฮีย
อีก25 ที
ใช่ไหมแท็กใช่ไหมที่ไล่อยู่เนี่ย
ไม่ใช่พี่รถ
ใช่พี่แท็กอันนี้แท็กผมไอ้ทักอ่ะ
คนมี
ซอยมาพี่
คนอุ้มเป็นไงบ้าง
ตึกลุงกำลังออกไปหน้าตึกลุงนะ
มันขึ้นแล้วนะเจ็บ
ควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้น
ไอ้มึงเหรอไอ้
เมืองน้ำเมืองน้ำมันอยู่เมืองน้ำมัน
ลุงเอาอะไรไหมครับ
เอายากระเดเซอร์
ตรงไหน
หนึ่งขวด
49นะครับตำรวจตอน49นะถึงจะมาใหม่ได้
น่ะไอ้ตึกลุงก็เต็มเลยตึกลุงเต็มเลยพวกมันอ่ะ
มันมี
ใช่พวกมันทั้งนั้นเลย
มีเคสอยู่ในท่อนะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งรถกบอ่ะ
พี่โย
ไปกบสอง
เพื่อนเติมเยอะเพื่อนเติมเยอะเพื่อนเติมเยอะ
เอามาแล้วมาแล้ว
เพื่อนเกมเยอะนะ
ต้องตึกลุงตึกลุง
ตึกลุงเลย
ใครโดนใครโดน
ไล่
ชนให้แล้วชนให้แล้วเพื่อนชนมาหน่อยดิสวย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 
กบสอง
เอาคันสีเทามันล่วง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 
แตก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 
ยิงแล้วยิงแล้วตกรถตกรถ
ตำรวจมาตำรวจมา
โทษโทษโทษ
จั
ดเลยว่ะเอ็มจีไป
ได้ตำรวจยิงได้ต่อ
ตอนคันเดียวเอง
โคตรมาดิเหี้ย
สองคนสองคน
ตรงไหนวะ
มาแล้วกลุ่มใหญ่มาแล้วร้านแดงร้านคนร้านค้าแดงร้านแดงร้านแดง
เฮ้ยแล้วกลุ่มใหญ่อยู่ไหนมากลุ่มใหญ่มาดิ
ตึกลุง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 ร้านแดงอ่ะร้านแดงอ่ะละงัดร้านอ่ะ
เฮ้ยแจ็คกี้เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะแจ็คกี้ตามนะไม่ตามนะ
มันตำรวจแม่งวนอยู่ในบ้านแถวบ้านเยอะมากเลยไอ้เหี้ย
ร้านแดงเยอะมากนะ
โดนไล่ที่ไหนพี่ทิ้งโดนไล่
เวทออกก่อนเวทออกก่อนพวกมัน
เพื่อนลงเพื่อนลงเพื่อนลงหน้าตึกลุง
อยู่ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่
ตำรวจมาแล้วพี่
ตอนเราวิ่งแถวบ้านมันนะ
หมอไล่เคสได้เฮียอะไร
ปีมันวิ่ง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 
เฮ้ยเทล่านะพี่หน้าตึกลุงพวกมันนะ
นั่นใช่ป่ะกลุ่มใหญ่
เอารถมันจะมารถมันจะมารถเอา
เทล่าเทล่า
วิ่งวิ่งกลางถนนเลย
ตึกลุงใต้ตึกลุงใต้ตึกลุง
อยู่อ่ะ
ใต้ตึกลุงมา
อยู่ตำรวจ
ใต้ตึกลุง
คนเดียวพี่มันอยู่ไกลตำรวจคนเดียว
รถตกรถเทล่าตกเทล่าตก
ใต้ตึกลุงใต้ตึกลุงมีคนซ่อมรถอยู่แต่สี่คนสี่คนมาดิใต้ตึกลุงใต้ตึกลุงมาดิ
ไหนเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
สี่คนสี่คนซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย
รถติดน้ำเพื่อนอะใครอะ
มาตึกลุงดิข้างในข้างในข้างในมาด่วนเร็วเร็วเข้ามา
มึงยิงมันดิมึงปั๊มมันดิมึงปั๊มมันดิไปปั๊มมันดิมึงไปปั๊มมันเลย
ไอ้น็อตออกไปเลยน็อต
ห่อไปได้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 เอาไปคนนึงเอาไปคนนึง
แล้ว
บ้านเข้าได้นะหน้าบ้านที่เล่นอยู่
เดี๋ยวกูเตียงเดี๋ยวกูเตียง
ล้ม
มึงยิงดิมึงยิงตัวนั้นดิมึงยิงตัวนั้นดิ
เก็บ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 คุยเก็บเก็บเก็บคุยเก็บเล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 ย
เพื่อนเป็นไงบ้างมึงเป็นไงบ้างพิง
แต่พิงออกไปแล้วครับ
เฮ้ยมีระเบิดปะมีระเบิดปะตอนนี้เรามีระเบิดไหม
99โรบินแลบดีจี
ฟังตอนเนี้ยมัน ตอนเนี้ยพุ่งไปบ้านมันพุ่งไปบ้านมันพุ่งไปบ้านมันเลย
เออนะตัวลุงเยอะมากนะไปกับลุงได้เลย
ไปมาพุ่งไปบ้านมันแล้วระเบิดบ้านเอาตัวที่เล่นบ้านมันอะ ด่วนด่วนด่วน
มาเติมตามด้วยนะ
ตามมาตามมาตามมา
รอชิโร่
โลพี่อยู่ที่เดิมเลยพี่เกเพื่อนอ่ะ
ไปที่ไหนออน
เขาดีจีอ่ะ
ดีเลย
นั่นหรือเปล่า
ด่วนนะด่วนนะ เราเล่นเสร็จใช่ป่ะเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ถอยมาเลยเอาบ้านมันพังอ่ะให้ตัวยืนบ้านไม่มี
เมืองเล่น safe หน่อยนะเพื่อนออกนอก
ไวๆเลยไวๆเลยไวๆเลย เนี่ยมันตามอยู่เนี่ยมันอยู่แถวนี้เลย
ไปบ้านนะก้าวโรบินอ่ะกลับไปบ้าน
มาเล่นไวเล่นไวเล่นไว
เคสเพื่อนเราอยู่ในบ้านมันศพนึง
โอเคโอเค
ไอเจอยู่ที่ไหนเจอ่ะ
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
คุกพี่ล่าสุดชื่อ
ปั๊มโพน้ำมันปั๊มโพน้ำมันกบสีดำ
ออกมาแล้วรถมันบั๊กไง
หลังบ้านมันใช่ไหม
รถอยู่บ้านนะนาย
ใช่ใช่เทคสองอยู่เทคสองอยู่กบสองดำ
นี่มาเร็วระเบิดมาเร็วด่วนในบ้านมีน้อยจัด
น้ำมัน
ลุงล่าสุด
กูโดนแล้ว
เร็ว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 
ไหนตึกลุงจ้าไหน
ลุงแบบ
ผมอยู่ตึกลุงเนี่ยเรารับ
เว
ไปโรงพยาบาลพี่ไฮไปโรงพยาบาล
ช่วยหน่อยกำลังกลับบ้าน
ไปเยอะไปเยอะ
จุงหลุดเหรอจุงโดนแน่เลย
เข้าได้
ขึ้นหลังบ้านดีจีเก่าขึ้นหลังบ้านดีจีเก่า
วางระเบิดหน่อยพี่
วาง
มันอ่ะ
ชิโร่เจอปะชิโร่
จานขึ้นไหน
อยู่ตรงรั้วแตกแล้วใกล้ถึงรั้วแตกแล้ว
กี้ผู้ต่อวิชากี้
คนรั้วแตก
วางรัวๆได้ปะ
อยู่หลังบ้านดีจีเก่าเลยบ้านดีจีเก่าร
อ
ปั๊บข้างบ้าน
ช่วยหน่อย
ชนให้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 
ไม่เป็นไรขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวระเบิดก่อนระเบิดก่อนระเบิดก่อน ระเบิดแล้วก็ไปเอาตัว
บ้านดีจีเก่า
ต่อระเบิดต่อระเบิดต่อ
วนกลับ
พี่จุกไล่ไปพี่
เข้าไปนะเดี๋ยวระเบิดเสร็จปุ๊บเข้าไปเลยแล้วไปเอาปืนยิงให้หมดเลยแล้วฆ่าเลย
คุณน่าจะขึ้นฝั่งนี้พี่จุก
ที่บ้านเลย
เนี่ยอยู่หลังบ้านมันเลย อยู่หลังบ้านมันตำรวจล้อมอยู่ตำรวจล้อมเยอะ
พี่เพราะว่าตำรวจเยอะมากพี่
ใช่ตำรวจ
มาเข้ามาเข้ามาบ้านมันไม่ต้องแย่งมา
บ้านเราเยอะนะบ้านเรามันเยอะนะ
น่าจะฝูงใหญ่น่าจะฝูงใหญ่
รถใหญ่รถแตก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 
ผมออกนะผมออกนะ
แล้วทุกคนกลับบ้านไปกลับบ้านเดี๋ยวกูป่วนเองกลับบ้านกลับบ้านไปเนี่ยมึงเอาไอ้เหี้ยนี้ก่อนเนี่ย
เคสอยู่หน้าบ้าน
เนี่ยเอามันก่อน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 
โอเคโอเค
ปั๊มดีจีปั๊มดีจีปั๊มดีจี
ข้างไหน
แม่งคันไหนวะ
บ้านข้างบ้านขวา
อ๋อเห็นแล้ว
ข้างหลังนี่ลุง
ตกรถมาตกรถมาตกรถ
มามันจบแล้วไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยจบแล้ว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 ไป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 
ที่เหลือกลับบ้าน
สวยสวยสวย
จำพิงให้อยู่
ให้ตำรวจจับแล้วที่เหลือกลับเลย
ปั๊มดีจีมันเยอะนะ
ปั๊มดีจี
ตำรวจเป็น10เลยจะโดนไปแล้ว
ไปแล้วเพื่อนรอดแล้ว
ช่วยเวทหน่อยไหมช่วยเวท
เวทเป็นไงบ้าง
ตายเข้าคุกไปแล้วนะ
ผมว่าเราน่าจะได้บทปั๊มดีจีอ่ะพี่
บวกก็บวกไปดิเฮียบวกไปเลยตำรวจมันมาอยู่แล้วมันเกมไว้
ใครโดนไล่อยู่ปะตอนนี้
ไอเวทเป็นไงบ้างอ่ะไอเวทอ่ะ
อยู่บ้านลุงอยู่บ้านเมาดิเมาดิเร็ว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 
ของมันเยอะมากทางเก่าของมันเยอะมาก
ดีจียังมีอยู่นะ
เขามันครับแต่เขามัน
อติรอดอติรอด
ไปแล้วไปจากปั๊มดีจีแล้ว
นาทีนะปั๊มดีจีอ่ะเส้นดีจีอ่ะเส้นดีจีอ่ะ
เราลงไปก่อนตอนนี้อยู่ไหนลงก่อน
โชค
ไม่ตอนเนี้ยมันกำลังกลับบ้านเว้ยฟังนะตอนเนี้ยมันกำลังกลับบ้านมันมีตัวหลุดมาอยู่แล้วเว้ยมึงหาเลยมันจะมีรถผ่านมาอยู่อ่ะ
ไออยู่มันไอ้มันบวกกับเราอยู่ตรงไอ้ปั๊มดีจีอ่ะ
โอเคโอเคกลป
ติ๊กตอกติ๊กตอกมีเพื่อนเราโดนอุ้มอยู่ติ๊กตอก
เยอะมากเยอะเยอะมาก
มีเพื่อนเราโดนอยู่บนติ๊กตอก
เยอะเยอะ
ตรงไหนตรงไหน
ดีจีปั๊มดีจี
มวยไรสัตว์
ดีจีอ่ะ
บอกไอ้เหี้ยแรปด้วยเดี๋ยวโดนส้นตีนไอ้เหี้ยกวนตีนบอกมันด้วยอย่ากวนตีน
บีเอ็มสีน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยแรป
แล้วขึ้นเขาแล้วดีจีเขาดีจี
ฟ้าเนี่ยฟ้าน่ะ
ขึ้น ทางปั๊ม
ออกใช่ปะมีออกเคสนึงวะ
เอ็มเจลงเอ็มเจลง
ตอกเคสนึง
ถ้าเจอเดี๋ยว report ให้อีกทีนึงอ๋อตำรวจ tag อยู่ตำรวจ tag อยู่มาเลย
เทล่ามันนะเทล่าสีดำอ่ะ
ใช่ใช่
ปืนสองคน
วนกลับไป stadium นะ
ระหว่างไปทางบ้านดีจีนะ
มันวนไหนวนไหนมันวนไหน
ตำรวจอยู่ในบ้านนะคะรีเมคศพอยู่แป๊บนึงนะคะ
ด่าไม่สนอะไรผมด่าไปงั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอกด่าให้มันเดือดๆเฉยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าตำรวจยอมเราตีไม่ได้ไงแต่ผมอยากตีทำไมอ่ะ ใส่แรปไปเฉยพูดมาแล้ว
ปั๊มเนี่ยว่าแม่งเยอะจัดสารรถสารรถ
ไม่เดี๋ยวพอผมพูดอย่างนั้นใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็ไปประชุมกันรับหลังอีกผมจะไปดูต่อ หยอกครับ
ดีจีเลยปั๊มดีจีอ่ะ
สวยสวยตำรวจยิงให้อยู่
พวกเราหน่อยพวกเราเยอะอยู่เยอะอยู่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ตกโดนยิงตก
เพื่อนโดนยิงตกรถนะ
ยิงตก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเร็วๆรีบเคลียร์
เพื่อน
ตอนนี้เพื่อนอุ้มอยู่ไหมไอพิงอะไรอุ้มอยู่ปะ
ที่ไหน
มีเกมแล้วมีเกมแล้ว
เกมแล้วเหรอ
ใช่
โดนยิงตกที่ไหนอะ
โค้งปั๊มดีจีโค้งปั๊มดีจี
ปั๊มดีจีตกรถแล้วตกรถแล้วหมวกขาวตกรถ เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ล้ม ไอ้เซเว่นอ่ะไอ้เซเว่นเห็นปะ
ไปรุ่นไปรุ่น
หยุดครับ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  หยุดเลยครับหยุดเลยครับ มีเตือนหนึ่งทีนะครับ
น้ำมันดีจีข้างล่างดีจีกันนะ แรงรถแรงรถแรงชิวชิวชิว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ยิงตำรวจได้นะพี่
กลับบ้านกลับบ้าน
บ้านแล้วไอ้เหี้ย
ตลอดตลอดตลอดตำรวจอีกแล้วเหรอเยี่ยรวยอีกแล้ว
กลับบ้าน
คุยกูได้ตำรวจประมาณ300 คำอ่ะวันเนี้ย
พี่จีมเยอะนะ
กลับบ้านนะ
ฮอโคอีอยู่บ้านเราฮอโคอีอยู่บ้านเรานะฮอโคอีอยู่บ้านเรา
ผมอยู่แถว
ลุงสั่งกลับบ้านแล้วนะพี่ลุงสั่งกลับบ้านแล้วนะ
ของตกแล้ว
บ้านแยกมัน
ไม่หลุดนะอย่าหลุดนะไม่มีหลุดนะ
โอเคพี่ ประมาณนั้น
เวลามันเจอผมมันบอกว่าผมเอามันดิ
เอาข้างบ้านด้วยข้างบ้านหลังบ้านคันนึง
กันยาอันนึงกันยาเทเซอร์เบี้ยวเบี้ยว
เมื่อกี้เคสพี่อมเหลือ22 นาทีนะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปดูดาดฟ้า
รีบ reset รีบ reset รีบ reset reset เร็วๆเดี๋ยวตำรวจเข้า reset เดี๋ยวผมตบหัวและรูปหลังกัน
ครับลุง อะไรครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฮะ
คุยไอสัตว์